สวัสดีค่ะ ครูแนนปฐมวัย Story ค่ะ มาตามสัญญาแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทำ popup แบบไม่ดันหลังค่ะ จะมาบอกวิธีการทำแบบละเอียดเลยค่ะ ว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็เตรียมกระดาษค่ะ 4 ขนาดเรียงลำดับแบบนี้นะคะ แล้วก็พับค่ะ พับฐานประมาณ 1 บรรทัดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะติดยึดกับตัวเล่มนะคะ พับครึ่งอีกทีนะคะ หลังจากนั้นก็ตัดมุมสามเหลี่ยมนี้ออกเลยนะคะ ตัดเลยรอยเส้นพับเราไปนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ทำไมถึงตัดเลย เดี๋ยวมีคำตอบให้ค่ะ อย่าลืมตัดเลยขึ้นมานะคะ ข้อนี้สำคัญมากเลยค่ะ ตัดแบบนี้ทุกแผ่นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวาดตกแต่งกันค่ะ ว่าแผ่นไหนระดับไหนเราจะทำเป็นอะไรนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ตามความถนัดของเราได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะครูแนนก็ใช้สีเขียวเนี่ยทำเป็นหญ้านะคะ ส่วนสีฟ้าเนี่ยทำเป็นก้อนเมฆนะคะ ทุกคน ก็จะใช้ปากกาเมจิกวาดนะคะ แล้วก็ใช้ลิควิดที่เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ วาดเพิ่มมิติแล้วก็ความหลากหลายขึ้นมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ สีฟ้าทำเป็นก้อนเมฆนะคะ หลังจากที่เราวาดรายละเอียดจนพอใจแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรค่ะ ตัดส่วนเกินออกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้กาวสองหน้าขอแนะนำเป็นยี่ห้อดีๆนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ พักส่วนที่อัพมาทำตัวการ์ตูนก่อนนะคะ วันนี้คุณแอนทำเรื่องวงจรผีเสื้อค่ะ ก็ทำตัวการ์ตูนเกี่ยวกับวงจรผีเสื้อเลยค่ะ ทั้งตัวผีเสื้อ ไข่ผีเสื้อ หนอนผีเสื้อ แล้วก็ดักแด้ผีเสื้อค่ะ ขนาดของตัวการ์ตูนหรือว่าขนาดของ popup นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูต้องการขนาดไหน เรื่องอะไรก็สามารถทำได้ตามใจชอบเลยนะคะ คุณแอนขอใส่รายละเอียดนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความน่ารักให้กับผีเสื้อค่ะ ด้วยการใช้ลิควิดสีขาวนี้แหละค่ะ เพิ่มแสงแล้วก็ความน่ารักให้กับเขาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณแอนก็ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ มาทำเป็นฐานนะคะ วันนี้ทำไซส์ขนาด A4 นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้านหน้าให้สวยงามและน่ารักตามที่ต้องการเลยค่ะ ยิ่งรกยิ่งน่ารัก ยิ่งรกยิ่งดีนะคะ สื่ออนุบาลเนี่ย มาเริ่มทำตัวอัพกันเลยนะคะ ฐานอัพนะคะ มาดูกันเลยค่ะ รอยพับนะคะ รอยพับตรงกลางให้มันตรงกันนะคะ กับรอยที่เราตัดออกไป แบบนี้เลย ลองพับดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่รั้งไม่ดันนะคะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลย แล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะอัพแบบนี้เลยค่ะ ตัวอัพเราจะติดแผ่นที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ไล่ระดับมาจนถึงแผ่นที่เล็กที่สุดค่ะ มาชั้นที่2แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ติดง่ายนิดเดียวแค่ติดลงไปมันก็ up แล้วค่ะ สังเกตไหมคะว่ารอยพับตัว up กับรอยพับของฐานฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยจะต้องตรงกันนะคะ เห็นรูเล็กๆไหมคะที่ครูแนนบอกว่าให้ตัดเลยออกไปนะคะ มันจะเป็นช่องโหว่ทำให้ตอนพับเนี่ยมันไม่ดันกับตัวฐานฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ จะได้ไม่เป็นปัญหาตอนพับหรือว่าตอนกางนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับตัว up นะคะ และเราก็มาเริ่มตกแต่งภายในกันเลยค่ะ ยิ่งมีตัวการ์ตูนเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งน่ารัก ยิ่งมีรายละเอียดเยอะ ก็จะยิ่งสวยไปกันใหญ่เลยนะคะ เวลา up ขึ้นมาเด็กๆก็จะได้ว้าว คนเปิดก็จะได้ว้าวนะคะ คุณแนนก็เลยจะทำรายละเอียดภายในเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงคะ น่ารักไหมล่ะคะ คุณครูก็สามารถทำน่ารักน่ารักแบบนี้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณ